สวัสดีเจ้าพี่น้อง ครัวป้าป้า Channel นะเจ้า วันนี้ เฮาจะปากันไปลองเก็บเห็ดตับเต่านะเจ้า ซึ่ง อ่าข้าเจ้านี่ก็ เพาะไว้ข้างบ้านเนาะเอาเจียมาลาดไว้ครั้งที่แล้วเก็บกินไปจูบหนึ่งละ แต่ครั้งเนี้ยเฮาออกมาแหมจูบหนึ่งก็ห่างกันประมาณสัก สามวันนะเจ้าก็ออกมาแหมจูบหนึ่งเดี๋ยวเฮาไปเก็บกันเจ้าแล้วก็เฮาจะเนี่ยเมนูหยังเฮาก็ก้อยว่ากันกำไปเจ้าไปเก็บเห็ดตับเต่ากันข้างบ้านดีกว่าเจ้า อันนี้กำลังตูมๆเลยดอกกำลังตูมๆเลยเจ้าน่ากินเนาะเดี๋ยวเฮาเด็ดก่อน จะได้ปอแกงก็จ้านี่ฮะ อ่าหนึ่งดอก นี่นี่เห็นโอ้ทีนี้ จริงๆดอกน้อยๆนี่เห็นดอกเสียดายเนาะ แต่ก็ต้องจำเป็นเด็ดมันอะ เด็ดก็ต้องไปด้วยกันเนาะ อืม นี่เห็นดองโอ้นี่ไข่หอยไข่ขินนี่แหวงไปนี่ หอยหนักนะเจ้าบ้านนี่ หอยกินอันนั้นหนักเพราะว่าเขาบอกเคยใจสารเคมีนะ มันเลยมีหอยมากิน ก็ไม่เขาเนาะ อืม หนึ่งดอกนี่เห็นแล้วนี่แม่เห็นแล้วหนึ่งดอก ดอกเล็ก ดอกเล็กก็เด็ดไปเจ้าพ่อบานเร็วเนาะ บานเร็วหนิเจ้า อืม มันม่วนนะพี่น้องนี่
ข้างหลังข้างหลังแม่
จ้า นี่นี่นี่หลังแม่นี่ โอ้โหพี่น้องพี่น้องพอตอนนี้ดูพอโดทำโมสังโคปั่นกระด้งเลยนะพี่น้องพอโดเดี๋ยวนี่เขาจะไปทำเจี้ยเหรอเจ้าเขาจะไปมักทำเจี้ยมันกินบ่ล้ำละอันนี้นะ กินบ่ล้ำแล้วเนาะเดี๋ยวเขาเอาตุมๆไป แกงในพี่แดนตรงนี้อีกดอกหนึ่งลูกนี่ นี่บ่แซงว่าพอโดมันกูกับหอยแล้วนะเจ้าแต่หอยนี่ตายแล้วเนี่ย
บ่ตาย
กูยังบ่ตายเตี้ยหรอเดี๋ยวไปขวางหน้าบ้านปุ๊เนี่ยมันให้มันแผ่เจี้ยพอถามจะแผ่เจี้ยเร็วเดี๋ยวนี้ เป็นแม่หอย <laughs> ตัวยังโคงเลยเนี่ยเนี่ยเขาบอกเคยเนี่ยทำไร่เขาแล้วนะมันก็ เปิ่นก็จะมาเตรียมกินของเขาในแวงไปแล้วนี่ พี่แดนพอดู หอยกัดแวงไปแล้วนี่ เราเป็นอย่างเจ้าแบ่งกันกินเนาะตึงคนตึงหอยอ่ะ อ้าว คุยดูนะจ๊ะคุยดูคุยดูนี่
นี่ไง
หันก็ แม่ว่าละมันกู้กันนะพี่แดนมาดูหอยกับเห็ดมันกู้กันมาดูอันนี้หอยตัวน้อยเนี่ย อ้าวมีหลายชนิดแกบ้านหลังนี้มีหอยหลายชนิดแก
โอ้ พุ่นเลยพุ่นเราพุ่นเรา
อ่า นี่ เออ อันนี้นี่คือเคยออกไปแล้วจูบเหมือนเจ้าพี่น้อง แก๊สกินไปจูบหนึ่งละ นี่เขากะ คอยหดน้ำไว้ตลอดเจ้า นี่อยู่ใต้ต้นกะเพรานี่เอง <laughs> แหว่งไปละ แต่เด็ดไว้ก่อน อาจจะมาทำเชื้อไม่เป็นไร เอามาทำเชื้อ โอ้ยอยู่ข้างกระถางนี่เห็นไหม ข้างกระถางนี่ โอ้โหหอย หอยคัดแหว่งไปนักนะ บ่เป็นยัง ของมันผมมีสารพิษแบ่งกันกินถึงคนถึงหอยก็ว่ายังว่านะเนาะ อืม โอ้ตรงนี้แหม ตรงนี้แหมตรงนี้แหม โอ้ม่วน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  เปิงใจจะนี่กาเปิงใจ หมดยัง น่าจะหมดละ พอเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดเข้าบานๆมาเลยเดี๋ยวมักแหละ บานๆนั่นแหละเห็นไหมเออเอาเอาไปทำเชื้อนั่นเดี๋ยวเอาไปมักทำเชื้อนะเจ้า เอาไปมักเสร็จแล้วก็มาลาดตามพ้นก็ไม่เนี่ยพี่น้อง ลาดเสร็จแล้วเขากะ คอยรดน้ำอยู่ตลอดให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเนาะ วันนี้คืนนี้เปิ้นก็จะออกดอกให้เขากินกันเนี่ยเจ้า อืม ไหนดูดู นี่ <laughs> มันบานไปหน่อยแต่ว่า กระป๋อแกงนะเจ้าเนี่ยปอแกง อืม ปอกินปอแกงอยู่นะเจ้าเนาะ เออวันนี้เขาไปแกงเห็ดตับเต่ากินกันดีกว่าเจ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวเขาไปย่างกันดีกว่าเจ้าไป
นี่ถือว่าดอกใหญ่กว่านี่
แต่วันนี้ป้ายังเนี่ยเมนูอย่างก็แกงบ้านบ้านเฮาเนาะ ใส่ผักละใส่ผักปูนกเนี่ยเนาะ
ใส่แย่ นั่นแหละเนาะ
เออใส่ชะอมใส่ชะพู
เปิ้งเนี่ยล้ำ
แบบบ้านเฮาเลยเนาะลำๆ
อืม แน่นอนแน่นอน
ใส่ปลาย่างเนาะป้าเนาะ
อือฮึ
มันหอมดีเนาะเห็ดตับเต่าเนาะ บ้านเฮาห้องอย่างเห็ดอย่างนี้
น้ำผึ้ง
เห็ดเพิงเออแต่เห็ดเพิง แต่คนไทยของห้องเห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางนี่เนาะ
คนคิงลูก
นึกถึงสมัยยามน้อยเอ้ยนึกถึงสมัยยามน้อยอันคุณปอรัศมีเพิ่นร้องเพลงนี่ให้ฟังแน่ เอ้ยของ
ลูกคอจัดดีอยู่นะ
เขาลูกคอดีกะ ก็ได้เจี้ยกะกำนี่ป้าก็ได้เจี้ยกะกำนี่เจี้ยร้องเพลงม่วน <laughs> อืม เตรียมผักละเตรียมผักชะพู
ใบปูนก
บ้านเฮาห้องปูนก
อืม
เนาะ
ใบปูนก
ปูนก
อืม
เขายังมาห้องพลูนกนะ
เจ้าก็ฮู้เหมือนกันเนาะ
<laughs>
เจ้ามาเกามาแกเป็นป้าว่าเขาก็ว่าตัวกะ
แห้งมาต้มลูก อืม ต้มให้มันนิ่มนะคะ โอ้ ได้ตีได้ตีได้ตี ควรออกขโมง เนื้อนิ่มแล้วเราก็มาตักไปแห้ง เดี๋ยวเรามาแกะเนาะ แกะใส่แกง อ่า แกะไปแห้งกันนะเจ้า ใส่กลางดีๆเนาะ คนเฒ่านี่ไม่ได้เลยนะ <laughs> กลางข้างคอแล้วเป็นเรื่องเลยเนาะคนเฒ่าอ่ะ อืม ปลาแห้ง ไอ้ปลาสวายนี่เนื้อมันหนักเจ้า เนื้อมันหนักเนาะ มันกะ ยาฮือมีมีเนื้อกินนะแต่ว่า แล้วแต่คนชอบนะเจ้า อ่า ก็นี่เขาก็มาเตรียมเคียง เคียงเคียงใส่เนาะ มีอย่างของป้า มีกระเทียม
นี่กระเทียม
กระเทียม
หอมเจ้า
หอม อันนี้เขาเป็นหอมแขกเนาะ
พริก
หอมน้อยบ่มีเอาเป็นหอมแขกเนาะ
ถ้ายังฮือมากก็ต้องเอาหอมน้อยเหรอ
เออ หอมน้อยมันหอมกว่าเนาะ
ใจ
แล้วอย่างแหมพริกแล้วอย่างแหมป้า
อันนี้บ่มี นี่จักไคร้เจ้าจักไคร้
จะไคร้นี่เขาเอามาตุบใส่แหละ
ถูกต้อง
ให้มันหอมเหมือนกัน
อันนี้ก็ตำกะปิเจ้าอ่าตำใส่พริกแกงนะเจ้าตำเป็นพริกแกงอ่ะ
กะปิ เออกะปิ เอออ่ะ ตำโคลกเลยโคลกเลยป้า อ่ะ เตรียมไปละ
ฟังหัวก็ เจ้า
ใส่หอม เดี๋ยวนะคะอ่ะ
ไปละไปละ
เขาก็คือตำหมอกมันโบบโบบาบาบเนาะ
ตำโบะตำเบะบ้านเฮาอ่ะ
อ่ะ
ก็บอกว่ากับ
บ่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำห้าไปน้อยหนึ่งนี่นะ
ใจแล้ว
เราอย่าผสมผสานกันไปเราบ่จะใส่อย่างเดียวแต่ใส่กะปินี่มันยังช่วยให้มันหอมอ่ะ
ใส่กะปิอย่างเดียวเนาะ
ชอบแบบว่า รสชาติมันจะหอมขึ้นมานะใส่กะปินี่เนาะ
อือฮึ
มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
แต่คนชอบ
อืม โอเค อ่ะ ไอ้นี่เขาก็ตุบเนาะตุบมันหอมเยอะ ตุบเสร็จแล้วกะอัน เอาไปใส่หม้อแกงนะเจ้า ไปนี่จะเอาไปแกงปาดโต้น้ำเดือดตะลั่นตะลั่นละอ่ะป้าเอาเห็ดเพิ่งใส่เอาเห็ดเพิ่งใส่
อ๋อ
เจ้าเอาใส่เลย เก่งหม้อได้หญิงป้าเฮ้ย
กดกดลงเนาะ
นี่ถ้าเขาเขาขายตามตลาดนี่โลร้อยสามสิบร้อยสี่สิบปุ่นนะ เพราะว่าตั้งนี้เขานิยมกินกันนะ
อืม อ๋อ
เห็ดตับเต่านะ แต่บ่ฮู้บ้านเฮาเขาขายกิโลเท่าใดเนาะ
บ้านเฮาก็หาหาเขียมไหมบ่ใครมี
ตังบ้านเฮาอ่ะ อืม อืม
แต่ตั้งนี้มีนักเนาะ
อืม นี่กะ ปิดฝาไว้ได้หญิงป้า ปิดฝาไว้สักกำหนึ่ง ให้น้ำเห็ดมันออกเนาะ เออสีสวยว่ะ โอ้เปิงเปิดว่าเห็ดผึ้งอะเนาะ
สีจัดงามดู
สีมันเหมือนน้ำผึ้งอะสีมันออกเหลืองอะเนาะ
สีอิฐส้มแดงอย่างพวกสีเนี่ย
เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
งามฮะงามงามเข้าตาน่ากินเนาะดู
น่ากินกะ แต่อย่าล้ำบ่ล้ำเป็นเรื่องนะอยู่ที่ฝีมือป้าน่ะวันนี้ป้าเป็นสลานะ
อืม โอ้ปลาเนี่ยตึงล้ำ
ถ้าบ่ล้ำก็เสียชื่อสลาเนาะ
ปลาเนี่ยอันอย่างตึงล้ำไป
ตึงล้ำเนาะโอ้ยโอ้เฮ็ดนายาสุกละอ่ะป้าใส่ผักอ่ะมีอย่างห้องนะป้าอ่ะ
อ่าอันนี้ใบปูนกเจ้า
ปูนกหรือชะพลู
อันนี้ผักละ
ผักละ <laughs> หรือชะอมเนาะอืม
ละผักละ ใส่ลงไปกำ
อ่าเสร็จแล้วนะเจ้าแกงเห็ดเพิ่งบ้านเฮานะเจ้าเดี๋ยวเรามาจิ้มกันว่ามันล้ำบ่ล้ำนะเจ้าที่ใส่สองอย่างนี่บ่จี้ว่าใส่ถ้วยล้ำแล้วก็ใส่จานบ่ล้ำนะเจ้าก็คือว่ามันฮ้อนเนาะเห็ดมันอมความฮ้อนเลยใจใส่จานอันหนึ่งเพื่อจะได้กินสะดวกนะเจ้ามันจะได้บ่ฮ้อนล้ำไปเนาะเดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะเจ้าว่าล้ำบ่ล้ำอ่าตักดูก่อนเอาน้ำใส่นิดนึงอันนี้จิ้มเห็ดแบบตุ้มก่อนนะเจ้าอันนี้อันนี้แบบตุ้มอืมกรุบกรอบมีความกรุบกรอบแล้วก็มีกลิ่นไอของธรรมชาตินะเจ้ากลิ่นไอของธรรมชาติของเห็ดเพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะมันก็หอมแบมแบมนะคะแล้วแต่คนชอบนะเจ้าแต่เขาจะว่าล้ำอันนี้นะเดี๋ยวลองจิ้มแบบบานๆดูก่อนแบบบานๆเห็ดบานนี่นี่เห็ดบานเห็ดบานนะเจ้าลองพอก่อนว่ากรอบกับบานนี่อันใดจะล้ำกว่ากันเนาะเป่าให้น้อยเพราะว่ามันร้อนนะเจ้าอืมมีความนุ่มในความนุ่มในความนุ่มนวลของมันนี่ก็จะมีความกรุบกรอบอยู่ในตัวนะเจ้า
แล้ว ถ้าเข้าเลย
อันนี้เขาเอากำใหญ่ๆเลยนะเจ้าสองกำกบเลยเนาะ
ล้ำก็กินทุกคนนะ
นุ่มเหมาะสรุปแล้วคือเมนูนี้เหมาะล้ำเปิงใจ
อืม เออเปิ้งใจขนาดแล้วนะ
อ่ะก็หญิงป้ามาช่วยกันจิ้มดูล้ำบ่ล้ำเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าจะมองคือมองกับนี่กินก็ข้าวเหนียวเนาะแต่วันนี้เขาไม่ได้นึ่งข้าวเนาะ
จิ้มอ่ะ
อืม
อืม มันกำลังดีเนาะอืมโอเคเลย
อร่อยไหม อืม มันก็ล้ำทุกอย่างเนาะ คือว่า
มันหอมมันมันหอมนะนี่
หอมจิปะ
อ่า
ก็ว่ามันมีแบบ
หอมดิ
กลิ่นเฉพาะตัวเนาะ
อืม
เห็ดแต่ละอย่างนี่มันก็จะมีความล้ำเฉพาะอย่างของมันเนาะ
โอเคเลย
อืม เห็ดล้มก็ไปเห็นอย่างเนาะ เห็ดล้มมันก็จะเหนียวนืดๆ ใครที่ชอบเคี่ยวแบบนืดๆก็จะเห็ดล้มก็ล้ำ แต่เห็ด เห็ด เห็ดเนี่ย เห็ดตับเต่าเนี่ย หรือว่าเห็ดผึ้งบ้านเฮาเนี่ย เขาเจ้าว่ามันก็ล้ำนะเจ้า กะคิดบ่ผิดหรอกที่อันเอาเจื้อมาหว่านไว้ข้างบ้าน ปื้นก็มะม่วงนะเจ้า อันนี้ก็กินรอบสองแล้วนี่ เปิ้งใจ ป้ากินให้มันล้ำของกะ คนเฒ่าเจ็บโจ้แหละ
อืม
<laughs> ยิ้ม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  ล้ำก็ต้องยิ้มเลย <laughs> เออ ป้าจะมีปัญหาเรื่องเคี้ยวนะเจ้าตอนนี้ คือเจ็บเคี้ยวเนาะ นี่ต้องหายาให้ป้าก่อน เจ็บเคี้ยว อืม หมอแต่ละ
อืมนี่ส่วนโค้นอันนี้ก็
อืม
ปลายใบปลายไปปลายมันอย่างเขาห้องอย่างปลายใบ
อืม ปลายใบตีมันตุ้มๆตีมันยังบ่
อืม
บ่บานดีอ่ะ
อืม อืมอืมอันนี้รสชาติดีกว่าอันที่มันบานไปแล้วนะนี่
ใช่
ตะกี้แม่ป้าตักอันนั้นเจออันบานๆเนาะลองเอออันบานกับแหมยังพออีตุ้มนี่ก็โอเคเลย
อืม ตุ้มนี่มันจะกรอบกว่า
ใช่ใช่
แต่บานนี่มันจะมีสอง สองอย่างอยู่ในตัวเดียวกันก็คือ มีความนุ่มตัวปะ แล้วก็มันจะมีความกรอบ แต่ว่ามันจะบ่กรอบเต่าแบบตุ้มๆเนาะ แต่มันก็มีความกรอบในตัวนะเจ้าพี่น้อง สรุปแล้ว เปิ้งใจนะเจ้าเมนูนี้ เจ้าเป็นได้พองเจ้าพี่น้อง วันนี้คลิปแกงเห็ดตับเต่า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องป้าป้าชาแนลตัวเนี่ยเจ้า สวัสดีเจ้า